เนี่ยได้บุญและอุปกรณ์
ปกติอยู่ที่กรุงเทพมหานครวัดมหาธาตุนคร
อุปกรณ์กล่าวคำถวาย
มหาธาตุครับ
มหาธาตุ
ครับแต่ว่ามีรายงาน
สามาตัวเปล่า
โอ้
หนักที่จังหวัดพิษณุโลก
แล้วนะ
โอ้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 
ภาษาเท่ากันเลยอ้าว
สามาตัวเปล่าแล้วโดน
อ๋อ
เท่ากัน
บังคับไม่ได้
โชคดีเดี๋ยว
แต่ผมอ่ะผมบวช
เดี๋ยวถ่ายรูปไปที่ระลึกไว้
ผมบวชสี่สิบปีแล้ว
อ๋อครับ
ผมบวชไปเนี่ยสองพรรษา
โอ
อ๋อ
ผมมายตินี่
้
อ๋อไม่ติด
ก็มายติก็เท่ากับอาจารย์พอดี
อ๋อ
ที่จริงบวชสี่สิบปีว่างั้นเถอะ
ครับ
แรกไม่ยิ้มเลยนั่งนั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูป
นี่นี่ดูสิ
อ้าวขอโอกาสครับผม
โอ
เดี๋ยว้ให้ไอ้นั่นนิดนึงคือโดยธรรมเนียม
ทำเนียนทำเนียน
เจ้าค่ะ
มันมีต้อนรับอยู่สองอย่าง
อ่าไม่ใช่แล้ว
เขาเรียกปฏิสันถานมีสองอย่าง
อ๋อ
อามิตรอามิตรปฏิสันถานต้อนรับอามิตรอันนี้ไม่ได้กินข้าวเราไม่ได้กินข้าวเลยไม่ได้ต้อนรับ แล้วก็ธรรมปฏิสันถานไง ธรรมปฏิสันถาน นี่เห็นพวกเราอาจารย์เลยนึกถึงสองสามวันเอ้ยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วที่สองอาทิตย์ปลายปลายเดือนนี่นะ
ครับ
ไปแสดงธรรมที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์
อ๋อ
อ๋อเจริญกรุง
ใช่แล้วทีนี้หลังจากแสดงธรรมเสร็จ โยมก็นิมนต์ไป ห้องผู้ป่วย
เจ้าค่ะ
ผู้ป่วยติดเตียง
เจ้าค่ะ
อายุแปดสิบกว่าปีแล้วก็ที่ไม่รู้สึกตัวมาสองเดือน
อืม
แล้วจะให้อาจารย์ไปเทศอะไร อาจารย์ก็เลยเทศคนเฝ้า
อ๋อ
อาจารย์เลยถามว่าคนก่อนหน้านี้ก็มีคนมามาจากมาจากกรุงเทพมาหาอาตมาเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะมันก็เลยสองกรณี ก็เลยได้เทศให้ฟังว่า คนแก่นะแค่แก่เฉยๆนะเนี่ยเห็นไหม
เจ้าค่ะ
ทุกข์ไหม
ถูกถูก
แค่แก่ก็ทุกข์อยู่แล้วนี่ยิ่งมาป่วยอีกก็ทุกข์อีกแล้วคุณจะให้อาจารย์ไปช่วยให้เขามีชีวิตอยู่หรือ ไอ้แค่เจ็บแค่ป่วยมันก็ไอ้แค่แก่มันก็เจ็บแล้วใช่ไหมคุณอาจารย์
ครับครับครับ
เราจะให้อาจารย์ไปแผ่เมตตาให้แม่ให้พ่อมีอายุยืนอย่างนั้นเหรอหรอกพอ ไอ้ตอนที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยทำไมไม่ดูแลเขา
อ๋อ
พวกเราเนี่ยพ่อแม่นี่คนหนึ่งนั่นแหละที่อันนึงอ่ะลูก อันนี้ยกตัวอย่างเลยนะ เร็วๆนี่เองก็ก็ลูกศิษย์นี่แหละ เรียนจบเภสัช พอเรียนจบได้ใบประกอบเสร็จเรียบร้อย บริษัทก็มาเอาเอาตัวไปก็ให้สตาร์ทเชน่าเจ็ดหมื่น แต่ถ้าไปทำที่โรงพยาบาลก็ได้ประมาณสามหมื่นกว่า พ่อแม่ก็อยากให้ลูกได้เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่น อาจารย์บอกว่าไม่ต้อง เดี๋ยวนี้คุณเรียนจบแล้วคุณได้เงินแล้วคุณต้องไปดูแลพ่อแม่
อืม
เออ ไอ้เงินมันไม่ยั่งยืนคุณมีมากคุณก็ใช้มาก คุณอยู่กรุงเทพคุณก็ใช้มาก แต่คุณไม่มีโอกาสที่จะดูแลพ่อแม่จะไปดูแลตอนตอนที่นอนโรงพยาบาลน่ะมันไม่ไม่มีประโยชน์ เขายินดีไหมโอ้ยินดีรู้เกินว่าลูกมาดูแลฉันจ้างก็ไม่ยินดีเลยฉันจะจะไปเร็วๆเออโอ้เจ้าท่านว่าอย่างนั้นท่านสอนท่านเลี้ยงเรามาแล้วเลี้ยงท่านตอบ อย่างนั้นไม่ใช่เหรอจะไปตอบตอนไหนไม่ได้เลี้ยงหลอกตอบเลยนะตอนนั้นน่ะไม่ได้เลี้ยงตอบนะครับหลวงพ่อรอที่จะเอาทรัพย์มรดกนะตอนนั้นน่ะนะ ใช่ไหมครับคุณอาจารย์ เออ ท่านเลี้ยงมาแล้วพอได้เงินเดือนเดือนแรกเลี้ยงตอบเลย ทุกวันนี้แทบไม่ได้มีโอกาสเพราะอะไรเพราะได้แต่งงานตั้งแต่อยู่โรงอยู่มหาลัยนู่น ผม ผมนี่ไม่ยอมผมบอกให้คุณกลับไป ไปใกล้ๆนั่นแหละโรงพยาบาล แค่สิบเตียงเองนะแต่ว่าคุณวันเสาร์ขี่รถกลับมาทุกวันอย่างน้อยคุณก็ได้ซักเพื่อซักเสื้อซักผ้าดูแลข้าวปลาอาหารให้พ่อให้แม่ ค้าขายก็ยังได้ช่วยค้าขายเลย วันเสาร์อาทิตย์ได้อยู่ดูแลอีกสองวัน เป็นอย่างที่อาจารย์ว่าจริงๆเลยพอไปอ้าวพอมีครอบครัวมีปัญหา รับมรดกมีที่ตรงนั้นมีที่นี้อะไรประเดประดังเข้ามาพ่อก็ป่วย ก่อนหน้านี้ลูกไม่ไม่กลับบ้านไม่ป่วย พอลูกกลับไปป่วย เห็นไหม คือถ้าอย่างนั้นเราไม่ได้ดูแลเลยจะไปดูแลท่านเขาแก่แล้วเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ ท่านบอกว่าเขาเลี้ยงมาแล้วเลี้ยงท่านตอบ ทำกิจการทำกิจของท่านกิจอะไรก็คือนี่แหละทำหุงหาอาหารซักเสื้อซักผ้าดูแลบ้านเรื่องกิจของท่าน เออดำรงวงศกุล เห็นไหม เออดำรงทำตนให้คนรับทรัพย์มรดกทำยังไงทำตนรับทรัพย์มรดกก็เป็นคนดีดิ เวลาท่านตายแล้ว เลี้ยงทำบุญอุทิศให้ท่านแค่ห้าอย่างท่านบอกงี้นะพระเจ้าท่านว่างั้นแล้วไปเลี้ยงดูไหมตอนตอนแก่แล้วตอนนั้นน่ะนอนนอนโรงพยาบาลได้ไปเลี้ยงดูเหรอ เออ ใครที่รักกันมากที่สุดรู้ไหม คนอีสานหรือคนเหนือนะรักกันมากที่สุด
นะ
คนกรุงเทพคนภาคกลางเนี่ยไม่รักกันหรอก ขอโทษนะขอโทษนะพูดเล่นนะ <laughs> เวลาตายเราไปเอาไปไหน
เผาครับ
เผา
ไม่ใช่เอาไปไหน
วัด
วัด
เอ้ยวัด <laughs> เอารีบไปเร็วๆอย่าเอามาบ้าน
ค่ะ
แต่คนอีสานเขาเอากลับมาบ้าน
อ๋อ อ๋อ
<laughs> เขารักกันจริง <laughs> ขอโทษขอโทษนะ
จริง
ค่ะ
ตายเนี่ยเอารีบไปเลยตายอยู่โรงพยาบาลก็ไปไปจองอยู่นั่นแหละจองวัดเลยแต่อีสานเขาอยู่บ้าน
ศาลาวัดเลย
อ๋อ
แต่ยังอยู่บ้านอยู่
เหนือก็อยู่บ้านนะคะ
เหนือเหนือก็อยู่
เออน่าใช่เหนือกับอีสาน
เหนือกับอีสาน
ศพแต่อยู่บ้านไงที่มาบ้านเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
อาตมาเลยพูดเล่นว่าคนอีสานกับคนเหนือเขารักกันจริง <laughs> นะขอฝากไว้นะอย่าไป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 ทำลายลูกให้เขาดูแลเพราะเขาได้เงินได้ทองเนี่ยให้เขาตอบแทนเราอย่างน้อยหุงหาอาหารเราก็ชื่นใจแล้ว
ครับ
แค่โทรศัพท์เขาชื่นใจแล้วนะตัววันเนี้ย
ครับ
เออแต่ทุกวันนี้ไม่มี ไม่มีเลยนะบางทีก็โอ๊ยไม่ไม่ไม่อยากจะพูด นะ พ่ออยากจะโทรแม่อยากจะโทรก็โอ๊ยอย่าไปรบกวนเขาเลย
อ๋อ
เขาคงจะยุ่งจริงๆมันไม่ยุ่งหรอกมีเวลาเยอะแยะมากมายมันทำงานทั้งวันทั้งคืนจะเหลือลูกกันนะ นี่เลยไหมมันไม่ยั่งยืน พวกเรารู้ไหมว่าคนดีเนี่ยมีอะไรเป็นเครื่องหมายอ่ะ
ความกตัญญู
นั่นน่ะ
แม่
ความกตัญญูแปลว่าอะไรกตัญญูน่ะ
แปลว่า เป็นผู้ที่รู้จักบุญคุณ
รู้คุณรู้คุณรู้คุณ
แปลว่าอะไรกตัญญู
กตัญญูรู้คุณ
ไม่ใช่นะรู้ต้องอีกอันหนึ่งนะ
เหรอ
รู้แล้วก็ต้องทำอะไร
ตอบแทน
ใช่
รู้จัก
รู้ว่าต้องตอบแทนบุญคุณ
กตัญญูแปลว่าตอบแทนท่านผู้มีอุปการะ
อ่า
อ๋อเจ้าค่ะ
เรียกว่ากตัญญู
เราผ่าน
เออ อย่างนั้นนี่ ใช่ไหมแล้วทีนี้
ได้
แล้วถ้าพวกเราจะให้เงินให้เงินได้เงินอ่ะถ้าลูกไม่ตอบแทนจะเป็นคนดีได้ไงทีเนี้ย
ใช่
นั่นแหละถ้าใครตอบแทนทีนี้มันไม่ใช่เฉพาะตอบแทนผู้มีอุปการะนะ
ครับ
พี่ผู้มีอุปการะเราไม่ได้บุญคุณด้วยนะแต่สิ่งนี้ก็มีอุปการะหมดนะ
ครับ ครับ
มันไม่ใช่แต่สิ่งที่มีวิญญาณครองอย่างเดียว เออที่อยู่ที่นอนที่อาศัยของเรามีเป็นบุญมีคุณกับเราไหม
มี
ถ้วยโฉโอทามที่หลับที่นอนแม้แต่หมูหมากาไก่มีคุณกับเราหมดเลยนะ
มี ครับ
เข้าใจไหมแต่คนไม่นึก
อืม
ทุกวันนี้แต่มาบอกขอโทษขอโทษนะอันนี้เรื่องจริงหน่อย พ่อไปตายที่บ้านอาจารย์เป็นด็อกเตอร์นะ
อ่า
ด็อกเตอร์สี่ด็อกเตอร์สามสาวเป็นสาวหมดเลย
อ่า
จะให้อาจารย์ไปไล่วิญญาณพ่อหรือไงไม่รู้นะ แต่อาจารย์ต้องเดินจ้องไปอย่างเงี้ยบ้านหลังใหญ่ๆนะ ทำไม
อืม
มันรก บ้านมันรก
อ๋อ
อาจารย์ต้องบอกว่าโอ๊ยไม่น่าละมึงขอโทษนะคุณถึงไม่ได้ผัวว่างั้นเถอะ แปลกนะพวกเรานะอันนี้อันนี้ธรรมะนะขอขอกาสนะผมขอกาสนะอันนี้ธรรมะนะ
ธรรมะธรรมะ
ของใหม่ก็เอาเข้า
ครับ
เจ้าค่ะ
ของเก่าออกไหม
เก่าไม่เอาไม่ออกไม่ออก
ของเก่าไม่ออก ของใหม่ก็สั่งง่ายทุกวันนี้สั่งโทรศัพท์ใช่ไหม
ครับ ครับ
ใครที่มีเงินทางโทรศัพท์ก็ทางโทรศัพท์นะคนเข้าคนเข้าของเก่าไม่เอาออกมันก็รกดิ
อ่า
จริงๆอันนี้เป็นสมประทานสี่นะ
ครับ
อาจารย์มาเปรียบเทียบถึงว่าของใหม่ไม่เอาเข้าก็คืออารมณ์ใหม่ๆนี่นะ โอ้ยแค่ของเก่ามันเต็มไปแล้วไม่ต้องเอาเข้าเห็นสัมผัสแล้วก็ปล่อยปล่อยปล่อยไม่ต้องไปจับ เข้าใจไหมของเก่าอันไหนล่ะความโกรธเกลียดเชื่อชังรักชอบพวกเราไปวัดมาตั้งกี่วัดนะยี่สิบกว่าวัดเนี่ยนะแล้วล่ะ
ไป
อันนี้เป็นของเก่า
เก่า
ให้เอาออก
อืม
มันก็บ้านโล่งมันโล่งก็เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย
ครับ
โยมกรุงเทพมานะอาจารย์ขาดเรืออะไรอืมเยอะแยะ
เยอะ
อาจารย์ขาดเรืออะไรเยอะแยะเขาว่ามันไม่มีอะไรไง เป็นไหมเนี่ยเนี่ย เขาโกรธผมเลยนะอาจารย์โกรธผมว่าผมไม่รับของเขา
ค่ะ
อ๋อ
คือรับก็จริงแต่ว่าก็ต้องกระจายออกนะอย่าเอาเก็บมาไว้ทำไม
ใช่
ในกรุงเทพมีไหมล่ะอาจารย์เต็มไหมตลาดเต็มหมดใช่ไหมของใช่ไหมไปไม่หมด
ใช่
ไปไม่หมดแต่ว่าเขาว่าเขาว่าเราไม่มีของไงแต่จะมีทำไมถ้าของเยอะอาจารย์ทำความสะอาดได้ไหมอันนี้สามรอบนะนี่นะนี่
อ๋อ
ค่ะ
นี่เขาทำความสะอาดสามรอบนะ
ว่าสะอาด
โอ้
สามรอบ
สามรอบสามรอบ
นั่งตั้งแต่ตีสามนะนี่นะ
อ่า
นี่มาตื่นแต่ตีสามยังไม่ได้พักเลยนะนี่
โอ้
ฉันเสร็จก็ทำไม้กวาดได้อันหนึ่งแล้ว ก็ปูนปูอะไรรู้ไหมนี่จะนั่งสมาธิตอนบ่ายโมง
เจ้าค่ะ
อ๋อ
บ่ายโมงถึงสามโมง
ครับ
ตอนเย็นก็ทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มอันนี้ส่วนรวมนะ
ส่วนรวม
ส่วนรวมพระก็เกือบห้าสิบ
โอ้ ห้าสิบ
ทั้งเณรด้วยนะก็ห้าสิบคนแหละ แม่ชีก็สามสิบ
โอ้แปดสิบ
แม่ชีก็สามสิบกว่า แล้วก็โยมปฏิบัติธรรมต่างหากนะ
โยมอีก โอ
ก็มาด้วยกันเนี่ยมาเนี่ยเนี่ยก็ปูเสือนั่งสมาธินี่เนี่ยเนี่ยนะ
้ โยม โอเค
เนี่ย
ครับ
ของของใหม่ไม่เอาเข้าไงถ้าไม่สำรวมเงี้ยมันก็ของใหม่ก็เข้ามาได้เข้ามาเข้ามาได้เนี่ยมันเข้ามาจากตัวนี้เนี่ยนะเยอะนะนะ
อ่า
เมื่อก่อนในกรรมฐานเขาว่า ธรรมะมันเกิดจากใจแต่มันไหลออกทางปาก หมายถึงว่าคุยกันไง แต่ทุกวันนี้อาตมาเปลี่ยนใหม่ธรรมะเกิดจากใจไหลออกทางตา
อ๋อ
แล้วใครบอกว่าไม่มีเวลาภาวนา
อ่า
เวลาภาวนาเยอะมาก
เออ
พวกเราว่างเยอะมากเยอะจริงๆ
ไม่เป็นไรครับ ไม่ใครนึกว่าเล่นไม่ใช่
เข้าใจไหม เข้าใจไหม นี่แหละเวลาภาวนาน่ะนะ แต่ว่ามันได้บุญเยอะไม่ใช่เหรอ ทานามัยศีลมัยภาวนามัย ให้ทานร้อยครั้งถึงจะเท่ารักษาศีลวันหนึ่งอะนะ ศีลห้าเองนะ
อืม
รักษาศีลร้อยวันน่ะเท่ากับจิตนั่งสมาธิจิตสงบเท่าช้างพับหูหูแล้ว